สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการปิดการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีคนเอ่อเพื่อนนะครับกล่าวถึงคุณในแชท Line กันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน Line ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการปิดจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Line กันนะครับ ก็เมื่อเข้ามาแล้วก็เข้ามาในส่วนของหน้าหลักของแอปพลิเคชัน Line กันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปไปที่ส่วนของด้านบนขวามือที่จะเป็นส่วนของการตั้งค่ากันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาส่วนของหน้าการตั้งค่าแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนด้านล่างนะครับ ไปเพื่อที่จะหาในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้เราทำการคลิกกัน ลดครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการแจ้งเตือนกันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่ากล่าวถึงนะครับ โดยในแท็บเมนูกล่าวถึงด้านหลังจะมีปุ่มอยู่นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกในส่วนของปุ่มนะครับ คลิกจากทางด้านขวามาด้านซ้ายกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของปุ่มจากจากขวามาซ้ายนะครับ ในส่วนของปุ่มนะครับ ก็จะเป็นสีเทาๆประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันก็แสดงว่าเราได้ปิดการกล่าวถึงใน Line กันแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับแนะนำวิธีการปิดการแจ้งเตือนเมื่อมีคนกล่าวถึงคุณในแชท Line นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ